จับตาความสัมพันธ์ริวตูเป็นคู่รักใหม่วงการบันเทิงหรือไม่ ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมาแรงอย่างมากในตอนนี้สำหรับหนุ่มริววชิรวิทย์หรือไตรฉัตรจากละครมาตาลดา เรียกว่านาทีนี้โดนจับตามองทั้งเรื่องของงานและก็เรื่องของความรัก หลังล่าสุดแฟนๆจับตาความสัมพันธ์กับความรักต่างช่อง กับนางเอกสาวตู่ต้นตะวันจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี หลังก่อนหน้านี้มีคนเห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ แถมยังมีแฟนๆนำเอาภาพของทั้งสองคนมาเปรียบเทียบ และจับผิดกันหลายภาพ เช่นภาพที่ใส่เสื้อเหมือนกัน ภาพที่นั่งโซฟาที่เดียวกัน หรือวันก่อนก็ยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์เพราะทั้งคู่ควงกันไปดูคอนเสิร์ตสองหนุ่ม ชานยอลและเซฮุน เอ็กโซด้วยกันมาหมาดๆ และล่าสุดในงาน เจ็ดแปดเก้า Survival The Final หนุ่มริวและเพื่อนๆอดีตสมาชิกวง Nine by Nine ได้มีโอกาสขึ้นโชว์ในงานนี้ ก็ปรากฏว่าแฟนคลับจับผิดภาพเห็นสาวตูและพี่ชายไปร่วมดูโชว์ด้วย งานนี้ทำเอาแฟนๆแอบลุ้นว่าทั้งคู่กำลังคบหากันจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามรอทั้งคู่ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้กันอีกทีค่ะ